ด่วนบอลไทยโคตรปลื้ม อิชิอิขยันสุดๆ เริ่มทำงานแล้ว ทีมชาติไทยโคตรคึกคัก ส่วนธีรศิลป์สุดยอดกองหน้าไทยส่ง บี จี ขึ้นจ่าฝูง ด้านโจนาธานเนื้อหอมอย่างมากหลังฟอร์มดี เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ช่วงแรกไปอัปเดตเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของเฮดโค้ชคนใหม่นะครับ ก็คือมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่มาดามแป้งผู้จัดการทีมประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วว่า อิชิจะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่แทนที่ของมาโนโพกิ้งซึ่งตอนนี้อิชิเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ แต่แฟนบอลก็เป็นกังวลว่าเฮ้ยผ่านมา สองสาม วันแล้วเนี่ย แต่ทำไมยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการหรือเซ็นสัญญากับอิชิอย่างเป็นทางการ สัญญามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอิชิจะได้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยหรือเปล่า แฟนบอลก็เป็นกังวลแต่เรื่องนี้ล่าสุดนะครับ มีการยืนยันแล้วว่าสัญญาของอิชิอิน่าจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เดี๋ยวน่าจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกันในช่วงสัปดาห์หน้า เพราะตอนนี้นะครับอิชิอิเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะ เพราะผมเชื่อว่าการพูดคุยกันระหว่างผู้ใหญ่ตอนนี้ลงตัวหมดแล้ว เหลือสัญญาที่อาจจะปรับกันเล็กน้อย แต่ผมบอกเลยว่าไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะมาดามแป้ง ไปให้สุดอยู่แล้วในดีลของอิชิอินะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยอิชิเดินทางมาดูเกมฟุตบอลไทยลีกนะครับ เริ่มทำการบ้านในการคัดสรรนักเตะไทยติดทีมชาติไทยไปเจอญี่ปุ่นและลุยเอเชียนคัพนะครับอิชิอิมาดูเกมไทยลีกท่าเรือเจอบีจีโอ้โห แฟนบอลจับตามองมาก และที่สำคัญครับคุณผู้ชม ล่ามที่หลายคนเป็นกังวลว่าเฮ้ยใครจะมาเป็นล่ามให้กับอิชิอิเพราะล่ามเนี่ยสำคัญ เพราะตอนยุคนิชิโนะเนี่ยใช้ล่ามที่ไม่เข้าใจภาษาฟุตบอลมาสุดท้ายพัง สบายใจได้เพราะพี่จ๋ายซึ่งเป็นล่ามคู่กายของอิชิตั้งแต่อยู่สมุทรปราการจนมาถึงบุรีรัมย์ก็จะมาทำงานร่วมกับอิชิอินะครับโอ้โหเป็นข่าวดีเลยได้ล่ามรู้ใจรู้เรื่องฟุตบอลโอ้โหข่าวนี้แหละสุดๆแล้วพี่จ๋ายนี่เป็นคนที่รู้เรื่องฟุตบอลข้อมูลแน่นนะนะฟุตบอลไทยเนี่ยชื่นชมแปลและเข้าใจเลยนี่คือข้อดีส่วนทีมงานเนี่ยเดี๋ยวสัญญาเสร็จลุล่วงเนี่ยเดี๋ยวก็จะเดินทางมาสมทบนะสเกลโค้ชผู้รักษาประตู โค้ชฟิตเนสอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เขาเริ่มทำงานแล้ว ส่วนเรื่องของสัญญาเนี่ย เดี๋ยวน่าจะมีการเซ็นกันแบบอย่างเป็นทางการสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าน่าจะแน่นอนแล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ยอิชิเขาคงไม่ได้ทำอะไรหรอก ถ้าเกิดสัญญามันยังไม่รู้ล่วงอ่ะ แต่เนี่ยสัญญามันกำลัง ผมว่ามันปรับอีกเล็กน้อยอ่ะ ก็สบายใจได้นะครับ แต่ที่แน่เนี่ยขนาดสัญญายังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่แฟนบอลชาวไทยก็ชื่นชมในความเป็น ญี่ปุ่นความเป็นมืออาชีพที่จะไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้แล้ว อิชิเริ่มทำงานเลยครับ ไม่รู้สัญญาจะเป็นยังไง แต่เขาทำงานแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูท่าเรือ บี จี ปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเมืองทองบุรีรัมย์อีกนะ ตามรายงาน โอ้โห เดินสายนี่ครับ และที่สำคัญคุณผู้ชมการที่อิชิเขาเดินทางไปดูฟุตบอลไทยแบบนี้ หรือ นักเตะไทยลีกตอนเนี้ยคึกคักมากๆคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ป่ะ นักเตะหลายๆคนที่หยุดที่หลุดทีมชาติไทยยุคมาโน่เนี่ย พอเห็นอิชิอิมาเนี่ยเขาก็อยากจะใส่ให้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะก้าวไปติดทีมชาติไทยที่จะลุยเอเชียนคัพคัดบอลโลก เห็นได้ชัดนัดที่ท่าเรือเจอ บี จี เนี่ยโอ้โหนักเตะไทยวิ่งใส่กันมันมาก อย่างฝั่งท่าเรือเนี่ยสุพนันมิกกี้ปฐมพลอย่างเงี้ย แบบเอ้ยพิสูจน์ว่าเขาก็ดีพอติดทีมชาตินะฝั่ง บี จี ก็มีนะสันติภาพจันหง่อมก็วิ่งตลอดนะใช่ไหมล่ะมีพิธิวัฒน์เนี่ยโอ้โหก็เล่นดีพี่มุ้ยเจอศิลป์พี่ตังสารัตเออมันทำให้แบบ นักเตะไทยเริ่มแบบ ถ้าใครอยากจะติดทีมชาติเนี่ย คราวนี้แหละวัดกันเลยใครฟอร์มดีในลีกเนี่ยผมว่ามีโอกาสแน่นอนนะเออเนี่ยแหละการเปลี่ยนโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็จะคึกคักประมาณนี้แหละนักเตะไทยก็พร้อมที่จะพิสูจน์ช่วงแรกมันจะเป็นแนวนี้เดี๋ยวรอดูกันบอกเลยคึกคักเลยครับตอนนี้สำหรับทีมชาติไทย และยิ่งในเกมที่ท่าเรือเจอ บี จี เนี่ยโหความมันมันสุดๆจริงๆนะผมก็นั่งดูอยู่นะครับ ท่าเรือนำก่อนสองประตูต่อศูนย์ครับคุณผู้ชม แต่ต้องบอกว่า บี จี สุดๆพลิกแซงชนะสามประตูต่อสอง โดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับ บี จี มาครับลูกยิงของเฟดดี้แล้วก็พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเหมาสองประตูโดยเฉพาะลูกที่สามที่ บี จี ยิงได้ในช่วงทดเจ็บ พี่มุ้ยธีรศิลป์โชว์ความสุดยอดนี่คือคลาสกองหน้าที่ดีที่สุดของฟุตบอลไทย โหจับเกี่ยวซัดและซัดเข้าไปคือเสาด้านในหมดสิทธิ์เซฟแน่นอนและนี่คือคนอายุสามสิบห้า ที่ยิงประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับคุณผู้ชมเห็นได้ชัดว่าพี่มุ้ยยังคงมีความสามารถที่สูง และเขายังคงเป็นกองหน้าที่ฟุตบอลไทย จะขาดไม่ได้ผมบอกเลยช็อตที่พี่มุ้ยยิงเนี่ย คู่ต่อสู้ก็ปรบมือให้กับจังหวะนี้แฟนบอล บี จี ถ้าถ้าบ้าเลยเจอช็อตนี้เข้าไปสุดจริงๆนะครับ ธีรศิลป์แดงดาและยิงต่อหน้าอิชิอิอีกอ่ะผมบอกเลยนะครับพี่มุ้ยเนี่ยยังคงคุณภาพขับแก้วอยู่ที่ว่าจะใช้งานเขาในวิธีการแบบไหน ผมว่าทีมชาติไทยยังไงต้องใช้พี่มุ้ยแหละในคัดบอลโลกแล้วก็เอเชียนคัพ แต่ใช้พี่มุ้ยในเวลาที่เหมาะสม ให้ถูกสถานการณ์ผมว่าพี่มุ้ยจะช่วยทีมชาติไทยได้มหาศาลเหมือนเดิม เพราะไม่มีใครแทนเขาได้หรอกครับเซนส์ฟุตบอลการบังบอลการยิงประตู ผมแค่ว่าอยากให้กองหน้า ไทยรุ่นใหม่เรียนรู้จากพี่มุ้ยดูคลิปดูทัศนคติของพี่มุ้ยเยอะๆเพื่อจะเอามาเรียนรู้และพัฒนาเพราะเนี่ยแหละคือกองหน้าที่กองหน้าไทยรุ่นใหม่ควรจะเรียนรู้ว่าทำยังไงให้เก่งทำยังไงให้ยืนระยะได้พี่มุ้ยคือของจริงนะครับจนมีแซวกันว่าที่เจ็บหลังเนี่ยเพราะไม่ได้แบกเพราะไม่ได้โดนปะทะนะแต่เป็นเพราะแบกทีมโอ้โหแต่พี่มุ้ยเก่งจริงอันนี้ปรบมือครับเนี่ยแหละทำงานอย่างเงียบๆแล้วปล่อยให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาคืออย่างนั้น สุดจริงครับผมนั่งดูจังหวะยิงแล้วปรบมือให้เลย ประตูชัยจังหวะนี้ก็ส่งให้ บี จี มาเงียบๆแต่ขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โห ผมว่า บี จี อ่ะใน เอ เอฟ ซี Champions League เราติดภาพพวกเขาแบบโหสู้ไม่ไหวใช่ไหม เล่นได้ไม่ถึงเก้าสิบนาทีก็โดนบทในช่วงท้ายแล้วแต่กลุ่มที่ บี จี อยู่เนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ย มันหนักนะเจอฟอนตาเล่เจออุนซานและยะโฮอ่ะหนักกว่าทุกทีมอ่ะหนักกว่าไทยลีกทุกทีมที่ไปเจออ่ะ และที่สำคัญว่าประสบการณ์ของ เอ เอฟ ซี Champions League ของโค้ชธงมันน้อยด้วยแหละโค้ชธงก็ไม่เยอะเขาก็คุมทีมไม่เยอะด้วยแหละใช่ปะล่ะ แต่ถ้าเกิดในไทยลีกผมว่าโค้ชธงเข้าตัวรอดได้ เขาประสานนะแล้วตัวไทยของ บี จี ก็ดีด้วยแล้วโค้ชธงก็พยายามแก้ตลอดนะในเกมเจอกับที่ท่าเรือครึ่งแรกไม่ดีเลยใช่ไหมครึ่งหลังพยายามปรับปรุงปรับนู่นปรับนี่สุดท้ายก็ได้ผมว่าคุณภาพนักเตะก็ส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องยกเครดิตให้โค้ชธงก็ด้วยแล้วกันนะเพราะเขาก็ปรับแก้อะไรอยู่เสมอแล้วก็ บี จี ก็ขึ้นจ่าฝูงนะครับหกเกมหลังสุดชนะห้าแพ้หนึ่งใช่ไหมแพ้แค่แบงคอกกับปีเนี้ย บี จี ผมว่าเสริมแบ็กซ้ายเสริมต่างชาติทะลุทะลุอีกสักคนเนี่ยเดือดแน่นอนแล้วเดี๋ยวได้พี่เจชนาทิพย์กลับมาอีกโอ้โหเกมลุก บี จี มันแน่โอ้โหต้อง บี จี มาดีส่วนท่าเรือนะครับนี่คือประสบการณ์ของโค้ชอ้นเลยนะอย่างที่บอกว่าคุมเทโรกับคุมท่าเรือมันต่างกัน อย่างถ้าเกมเนี้ยเป็นเทโรเนี่ย เอาจริงๆคนจะชมโหสู้ได้ดีแหละแต่พอมันเป็นท่าเรือเนี่ยสู้ได้ดีแบบนี้มันต้องชนะไงมันเป็นทีมใหญ่แต่ผมเชื่อว่าทรงดีขึ้นทุกอย่างมาดีแล้วแต่ปัญหาของท่าเรือคือ เล่นได้ไม่ครบเก้าสิบนาทีเจ็ดสิบนาทีหมดแรงตลอดเลยอันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชอ้นต้องไปเสริมผมว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาของท่าเรือต้องต้องเพิ่มมากกว่านี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะแต่แฟน บี จี ช่วงนี้ก็น่าจะมีความสุขกันไปกับสามคะแนนและขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของโจนาธานเข็มดีกันหน่อยกองหลังลูกครึ่งไทยนะครับล่าสุดฟอร์มกับราชบุรีของโจนาธานดีมากนะ เป็นตัวหลักเล่นดี passion ได้จนแฟนบอลบอกว่าเฮ้ยถึงเวลาที่โจนาธานจะได้รับโอกาสในการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าโจนาธานยังไง เพราะเขาประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปไทยไปนี่ เออ แต่ล่าสุดเนี่ยโจนาธานนะครับจากรายงานของสื่อเดนมาร์กออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้โจนาธานกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมหนึ่งคน เพราะมีหลายสโมสรในเคลีกกำลังจับตามองสถานการณ์ของโจนาธานอย่างใกล้ชิด นอกจากทีมในเคลีกแล้วเนี่ยยังมีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ก็ให้ความสนใจในตัวของโจนาธานเข็มดีเหมือนกัน แต่ตอนนี้โจนาธานยังมีสัญญาอยู่กับราชบุรี เพราะฉะนั้นเขายังคงเป็นนักเตะราชบุรีอยู่แต่ไม่แน่นะผมว่า แต่ถ้าเกิดอยากเห็นนะ ผมอยากเห็นเขาไปต่างประเทศอีกครั้งอะอายุเขายังน้อยอยู่เลยอะผมว่าเขาไปได้อะ มาเพิ่มความมั่นใจจากไทยลีกแล้ว แล้วก็ไปต่อยอดในลีกต่างประเทศดีกว่า ผมแนะนำผมว่าถ้าจะแข็งแกร่งขึ้นควรจะไปลีกต่างประเทศในมุมมองของผมนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไงนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใน channel ต้องซุย ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วย รวมไปถึงนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ